สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรม Camtasia Studio นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรม Record หน้าจอนะครับ เหมาะสำหรับทุกท่านนะครับที่อยู่ในศูนย์ฝึกอบรม แล้วก็อาจารย์ทางบ้านนะครับ ที่ต้องทำสื่อการเรียนการสอนนะครับ และอาจารย์บางท่านสามารถที่จะประยุกต์นะครับ โปรแกรมนี้ในการตัดต่อวิดีโอ ตัดต่อคลิป ใส่รูปภาพนะครับ ใส่เอกสารบรรยายต่างๆได้นะครับ ซึ่งเริ่มต้นนะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาก็จะอยู่หน้าตาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทุกท่านนะครับ กด Record นะครับ หนึ่งครั้ง หลังจากนั้นนะครับ โปรแกรมก็จะเริ่มนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ จากตัวอย่างนี้ผมอัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราก็เปิดโปรแกรมที่เราต้องการสอนนะครับ เปิดงานที่เราต้องการอธิบายผู้เรียนได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเอาสักอย่างแล้วกัน อ่า ผมเริ่มอัดแล้วนะครับ ตอนนี้แล้วก็โปรแกรมก็จะจับหน้าจอของเราไปเรื่อยๆนะครับ สมมุติว่าผม อ่า จะสอนเกี่ยวกับการไล่โทนสี gradient นะครับ ดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่สีนะครับ มาที่โทนสีตรงนี้นะครับ เราก็ให้มาเลือกตรงนี้นะครับ เราก็อธิบายไปนะครับ ว่าตรงนี้ก็คือ gradient transform นะครับ เป็น tool ตัวหนึ่งนะครับ สามารถไล่ gradient ได้นะครับนะครับ ผมลองทำเป็น แอนิเมชัน อย่างง่ายดูนะครับเมื่อเราทำการ Record ไประยะหนึ่งนะครับ แล้วเราต้องการที่จะหยุดนะครับ ให้กดปุ่ม เอฟ สิบ ที่คีย์บอร์ดนะครับ โปรแกรม Camtasia ก็จะเปิดเข้ามาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือคลิปล่าสุดนะครับ ที่ที่ผมทำการอัดนะครับ แล้วด้านล่างก็จะเป็นไทม์ไลน์ของคลิปวิดีโอนะครับ ซึ่งจะรวมทั้งภาพทั้งเสียงนะครับ อยู่ในในตัวนี้นะครับ คราวนี้เรา เราก็จะมาฟังนะครับ ในสิ่งที่ที่เราอัดไปนะครับ เราสามารถที่จะกด Space Bar นะครับ ที่คีย์บอร์ดได้ หลังจากนั้นนะครับ สามารถกวาดเมาส์เร็วๆแบบนี้ได้นะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ คราวนี้เราก็มา cross check ดูนะครับ ว่าในสิ่งที่เราอัดไปภาพสื่อมันสอดคล้องกันหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับสำหรับการ ปรับแต่งนะครับสำหรับท่านที่เสียงเบาเกินไปนะครับ เราก็สามารถที่จะคลิกที่คลิปนะครับ แล้วก็มันจะมีเส้นเขียวๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากขึ้นมานะครับ เสียงก็จะดังมากขึ้นนะครับ หรือถ้าเกิดว่ายังไม่พอใจนะครับ ให้เลือกที่ Audio Effect นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นลดเสียงรบกวนนะครับ น้อยนะครับ ลากลงมานะครับ ใช้ง่ายมากนะครับ มันก็จะตัดเสียงรบกวนของเราทั้งหมด ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการปรับเลเวลของของเสียงนะครับ ลากลงมา เสียงก็จะแน่นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ลากขึ้นมาได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Fade in Fade out นะครับ ลากมาใช้งานได้เลยนะครับ Fade in Fade out นะครับ ก็คือ Fade in เสียงมันจะค่อยๆอ่าค่อยๆค่อยๆค่อยๆดังขึ้นมาครับ เสียงมันจะค่อยๆดังขึ้นมานะครับ ทุกคนสามารถที่จะเช็คเสียงได้นะครับ กด Space Bar นะครับ ที่เครื่องนะครับ ก็จะมี ก็จะได้ยินเสียงต่างๆได้นะครับ ถ้าจะเพิ่มเสียงดังอีกนะครับ ดังจนพอใจก็ก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ คราวนี้หากเราต้องการต้องการที่จะใส่เสียงนะครับ ใส่เสียงเพิ่มเข้ามานะครับ ก็ให้มาเลือกที่มีเดียตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาที่เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ใส่เสียง background นะครับ เข้ามานะครับ ลากลงมา แล้วก็ถ้าเกิดเสียงมันดังเกินไปนะครับ เราก็ลดเสียงลงมานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดังกว่าเสียงพูดนะครับ เสียงพูดผมเบานะครับ ผมก็เลยลากเสียง background ลงมานิดเดียวนะครับ แล้วลองเช็คดูนะครับ ลองลากมาดูนะครับ ตรงนี้ซูมได้นะครับ ลองเล่นกันดู คราวนี้เราจะสังเกตเห็นว่าคลิปเสียงนะครับยาวมากกว่าภาพนะครับ เราก็หาภาพมาใส่ เอาสไลด์ต่างๆ เอาคลิปต่างๆเนี่ยมาใส่เพิ่มเติมได้นะครับ และสำหรับท่านที่ต้องการที่จะตัดเสียงตรงนี้นะครับ ตัดออกนะครับ เราก็สามารถที่จะคลิกที่เสียงตรงนี้นะครับ พร้อมทั้งมาเลือกตัว split นะครับ ตัวใบมีดตัดนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ เสียงเนี่ยแยกออกมาแล้วนะครับ จากนั้นให้กดปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ดนะครับ ก็จะได้เสียงที่เราต้องการ คราวนี้เราต้องการปรับเอฟเฟกต์ของเสียงนะครับ เราก็ลาก fade out ใช่ไหมครับ เสียงค่อยๆค่อยๆหายไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของ fade in นะครับ เราก็มาลากที่ต้นเสียงนะครับ เราจะกระทำกับคลิปไหนเราก็ตัดคลิปนั้นนะครับ ครับก็ ก็เสร็จขั้นตอน การใส่เสียงแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปก็จะเป็นการ ตัดคลิปนะครับ ตัดคลิปวิดีโอนะครับ วิดีโอถ้าเกิดว่าเราอัดหลายๆคลิป นะครับ มันก็จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ คราวนี้ผมลองลองใช้คลิปเดิมนะครับ ลากลากเข้ามา ลากเข้ามาต่อนะครับ ซึ่งซึ่งก็จะเป็นไทม์ไลน์ต่อขึ้นมา การตัดนะครับ จากเครื่องมือเมื่อกี้นะครับ เครื่องมืออตัวตัดใช่ไหมครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เราสามารถตัด คลิปวิดีโอนั้นๆนะครับ กี่คลิปก็ได้นะครับ ตัดได้เรื่อยๆเลย นะครับ แยกออกมาอิสระนะครับ เอาไปวางไว้แท็กไหนก็ได้นะครับ นะครับ สามารถทำได้ ทำได้อิสระนะครับ แล้วก็ง่ายด้วยนะครับ คราวนี้มาดู การนำไปใช้นะครับ เวลาเราจะนำคลิปวิดีโอออกไปใช้นะครับ ผมนิยมมาเลือกที่แชร์นะครับ แล้วก็ เลือกที่ local file นะครับ แล้วก็มันจะมี สเปคนะครับ คุณสมบัติของวิดีโอนะครับ ว่าเราจะเอาไปใช้ด้านไหนนะครับ ตอนนี้ที่ผมใช้อยู่บ่อยๆนะครับ ก็จะเป็น เอ็ม พี โฟร์ อย่างเดียวนะครับ ก็คือ Export ออกมาในรูปแบบของวิดีโออย่างเดียวนะครับ ผมก็ จะคลิกเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็กด next นะครับ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราเก็บไว้นะครับ รอสักครู่นะครับ ตรงนี้เครื่อง ก็จะช้านิดนึงนะครับ ขึ้นอยู่กับความแรงของเครื่องนั้นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอัดคลิปเรานานมากนะครับ เครื่องก็จะ render ช้าหน่อยนะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ progress จะอยู่ตรงนี้นะครับ พอครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเด้งคลิปวิดีโอขึ้นมา ครับ คราวนี้วิดีโอที่เด้งขึ้นมานะครับ เราก็สามารถ play อะไร ลากเมาส์ต่างๆ พวกนี้ไปได้หมดนะครับ แต่ว่า มันจะถูกเซฟอยู่ใน โฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ หลายท่านหาไม่เจอนะครับ จริงๆเราสามารถเปิดเปิดผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็จะพาเรามาที่ คลิปวิดีโอที่ที่เรา ได้ทำการ record ไว้นะครับ ซึ่ง ในหนึ่งเรื่องหนึ่งวิชาอาจจะมีเป็นร้อยๆคลิปนะครับ เราก็สร้างโฟลเดอร์สร้างที่เก็บไว้ให้ ให้กับหัวข้อนั้นๆนะครับ คราวนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะนำวิดีโอตัวนี้นะครับ ขึ้นไปใช้งานยังไงนะครับ อาจจะอัพขึ้นไป YouTube Social Network ต่างๆนะครับ ได้อย่างอิสระนะครับ เอ่อขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับ ผมจะอัดคลิปเรื่อยๆนะครับ เอ่อผม เป็นคนที่ไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่นะครับ อาจจะพูดไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าจะพยายามอัดคลิปพวกนี้นะครับ เพื่อแบ่งปันให้กับ ทุกท่านนะครับ ที่มีความตั้งใจที่จะถ่ายทอดความรู้นะครับ ให้กับ ผู้คน ขอบคุณมากครับ พบกับคลิปต่อไปของ e-learning workshop นะครับ สวัสดีครับ